สวัสดีครับผมมาเจอกับ ช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านการซ่อมสีเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ หนุน พามาดูนะครับงานพ่นโครงมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับงานพ่นโครงมอเตอร์ไซค์นะครับความยากของ งานลักษณะนี้คือซอกหลืบที่เยอะเยอะมากๆนะครับมีทุกหน้าสีนะครับบนข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลงมีหมด นะครับงานแบบนี้นะครับจะมีปัญหากันในเรื่องงานพ่นนะครับผมตามซอกตามมุมอะไรพวกนี้ มันจะเกิดเป็นละอองสากนะครับมันจะเกิดเป็นละอองสากโดยเฉพาะ ตามซอกแบบนี้นะครับตามซอกแบบนี้ ตามซอกหน้าใหญ่ๆจะไม่มีปัญหานะครับตามซอกตามขาแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้ นะครับ อันนี้คือผมพ่นเสร็จแล้วนะครับผมพ่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูงานก่อน ผิวเขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่างานพ่นโครงเนี่ย เราจะพ่นสีเกาะเหล็กแล้วก็จะลงสีจริงลงเคลียร์เลย ครับผิวก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการพ่นแล้วก็แลกเกอร์ตัวนั้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแลกเกอร์ที่ให้ผิวเรียบก็จะเรียบกว่านี้นะครับ เนี่ยครับส่วนที่ยากก็คือตามซอกตามหลืบอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ที่มันจะเป็นละอองสากนะครับตอนเคลือบแลกเกอร์สีเนี่ยก็ประมาณนึงแต่ว่าตอนเคลือบแลกเกอร์ตอนจบเนี่ย ถ้าพวกซอกหลืบพวกนี้มันเป็นละอองสาก นะครับพี่น้องมีวิธีแก้ยังไงนะครับพี่น้องมีวิธีแก้ยังไงคือผมทำแบบนี้นะครับผมจะใช้ทินเนอร์ 2K นะครับทินเนอร์แห้งช้าหลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะ หลังจากเคลือบเสร็จแล้วนะครับอาจจะมีละอองที่อยู่ในซอกแบบนี้นะครับอาจจะมีละอองแลกเกอร์ ที่อยู่ในซอกแบบนี้นะครับผมจะเท แลกเกอร์จากการทิ้งไปแล้วก็จะใส่เป็นทินเนอร์ 2K ก็คือทินเนอร์แห้งช้าใส่ลงไปเพียวๆนะครับแล้วก็เอามาสาดเก็บงาน นะครับทินเนอร์นะครับจะช่วย ให้ผิวพวกนี้มันเรียบขึ้นนะครับทินเนอร์มีหน้าที่นะครับไปผสมกับแลกเกอร์ที่มันยังไม่อิ่มที่มันเป็นเม็ดสากนะครับทินเนอร์ตัวที่เราพ่นเข้าไปเนี่ย มันจะไปผสมกับเม็ดสากก็คือมันไปเจือจางแลกเกอร์นั่นแหละนะครับทำให้แลกเกอร์ตัวนี้เกิดการแตกตัวนะครับผิวมันก็เลยเรียบเนียนได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า แลกเกอร์ไม่ใช่ดิทินเนอร์บวกกับแลกเกอร์มันก็เกิดความใสนะครับก็ระวังเรื่องไหลเยิ้มนะครับผมพ่นไม่ใช่ไม่ไหลนะครับไหลนะครับไหลแต่ก็พยายามอย่าให้มันไหลเยอะ นะครับนี่มีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะครับมันก็จะไหลในลักษณะแบบนี้นี่ไหลตรงนี้นะครับ มีไหลนะครับมีไหลเพราะว่าการพ่นงานแบบเนี้ย ซอกมันเยอะเราก็ฉีดแบบซ้ำๆนะครับฉีดแบบซ้ำๆมันก็เลยการทับถมเที่ยวกันเยอะมันก็เลยเกิดการไหลนะครับถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะครับพี่น้อง แก้แลกเกอร์พ่นสากทำยังไงนะครับผมใช้ทินเนอร์ เหมือนการปัดรอยต่อนะครับเหมือนการปัดรอยต่อ ผมใช้ทินเนอร์เพียวๆนะครับมาพ่นสาดบางๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆตามรอยต่อข้อพับอะไรเงี้ยช่วยได้นะครับมันช่วยได้ โอเค นะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดถูกใจให้ช่างหนุ่มรัวๆด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็มาร่วมแชร์แบ่งปันประสบการณ์งานซ่อมสีด้วยกันเยอะๆนะครับแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์มีประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับผมโอเคช่างหนุ่มประธานสุธรรมาฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ